ดีทุกคนผมมาแนะนำร้านหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านเด็ดคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บข้าวก็สามแยกกุโบเลยครับเลี้ยวเข้ามาครับนี่เจอเลยฮะร้านน้องวันนี่เองร้านขายก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวไก่นี่มีบางวันนะจ๊ะมานิดเดียวเองนะครับลวกกันแบบร้อนๆเลยจ้ะนี่เลยฮะโอ้โหถั่วงอกจุกๆน้ำเดือดเดือดแบบนี้แน่นอนว่าเด็ดครับร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อนๆนะฮะตีนไก่ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ จานโตๆแม่ค้าจัดให้ครับดูฮะตีนไก่แต่ละชิ้นใหญ่ๆใหญ่จริงตีนฮะตีนใหญ่ใหญ่ แต่ตีนนี่บอกว่าตบหน้าแตกฮะจุกแน่นอนงานนี้ก็ใหญ่ฮะเครื่องก็เยอะเหลือเกินโอ้โหดูฮะลูกชิ้นเต็มไปหมด เครื่องแน่นจริงๆฮะร้านนี้ไข่ก็มี ไข่นี่โตๆฮะนี่เลยฮะตัดด้วยเส้นด้ายเส้นเดียวล้นถ้วยแล้วฮะแม่ค้าครับยังจะใส่เพิ่มอีกคิดดูโอ้โหลูกชิ้นเอ่ยอะไรเอ่ยโหล้นจานเลยฮะถ้วยนี้บอกว่าคุ้มฮะนี่เลยฮะน้ำซุปร้อนๆทั้งเส้นก๋วยจั๊บนะเส้นเล็กเส้นใหญ่มีทุกเส้นนะจ๊ะเส้นสายนี้เยอะมาก <laughs> และร้านข้างๆก็มีครับร้านลูกชิ้นน้องไม้นี่เองฮะโอ้โหลูกชิ้นกลางอารันตาทอดแม่ค้าสวยจ้าร้านนี้ติดกับร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะจ๊ะดูจานนี้ฮะล้นโอ้โหล้นจะตกแล้วโอ้ยเกือบไม่ได้แดกแล้วกูเยอะจริงบอกว่าล้นถ้วยเลยนะจ๊ะกินกันดูดีกว่าครับมีเกี๊ยวทอดให้ด้วยนะลองกันหน่อยแล้ว ลูกชิ้นก่อนเลย โอ้ยอร่อยอร่อยไม่ต้องปรุงเลยนะฮะลองเส้นดูนิดนึง เส้นนี่อย่างร้อนเลยฮะ เบานิดนึงโอ้ยร้อนโอ้โห จะแดกได้ไหมเนี่ยร้อนชิบหายเลยโอ้โอ้อายโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อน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  ถ้าอยากเพิ่มรสชาตินะครับแค่เพิ่มพริกน้ำส้มไปก็อร่อยแล้วแค่นั้นก็พอแล้วนะจ๊ะบอกเลยถ้วยนี้แค่60 บาทเท่านั้นนะจ๊ะแดกไม่หมดนะฮะเหลือต่อลูกชิ้นไปแดกต่อที่บ้านจ้ะหมดกันเลยถ้วยนี้คุ้มมากอย่าลืมไปลองกันได้ค่ะสามแยกกุโบข้าวมันนิดร้านน้องวันเอง